คุณอยู่กับเคนที่ Auto Station ครับ วันนี้งานบรรยากาศเปิดตัวของ BMW Motorrad ครับ R18 หรือว่า R18 Cruiser Classic ครับ ที่เท่มาก ๆ เลย ทั้งเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับผม และเป็นเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยอากาศบวก oil ด้วย จะเป็นยังไง ไปชมด้านในครับ BMW R18 First Edition ใหม่ครับ จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,150,000 บาทครับ โดยรถคันนี้นะครับ โดดเด่นเลยด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ของเขาครับ เครื่องยนต์ boxer twin ขนาด 1.8 ลิตรครับ หรือ 1,800 ซีซีเนี่ย ระบายความร้อนด้วยอากาศและ oil cooler นะครับ oil cooler เล็กๆ จะอยู่ที่ด้านใต้ของเครื่องนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหญ่ที่สวยงามมากๆสำหรับผมเนี่ย ณ ปัจจุบันรถที่มีขายเนี่ยบล็อกนี้ของ BMW Motorrad ครับ สวยที่สุดเลยนะครับ ตัวแคร้งเครื่องเอง ตัวท่อไอเสียเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้อย่างสวยงามลงตัวครับ ปลายท่อไอเสียของเขาเป็นแบบหางปลาหรือว่า fish tail ด้วยนะครับ ดีไซน์เนี่ยยกมาจากรุ่นเก่าอย่าง R5 เลยครับ เครื่องยนต์ boxer twin 2 สูบรุ่นนี้ครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 91 แรงม้าครับ ที่ 4,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 158 นิวตันเมตร ที่ 3,000 รอบต่อนาทีครับ มีการส่งแรงบิดครับที่ 150 นิวตันเมตรเนี่ยในรอบ 2,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาที เรียกได้ว่ามีพละกำลังให้ใช้งานในรอบอย่างเหลือเฟือเลยครับ นอกจากเฟรมแบบ Double Cradle Frame แล้วนะครับ swing arm ของ R18 ครับยังได้รับแรงบันดาลใจมาจาก BMW R5 ยึดต่อกับเพลาหลังด้วยข้อต่อสลักเกลียวแบบดั้งเดิม ระบบช่วงล่างของ BMW R18 First Edition คันนี้ครับยังคงความคลาสสิกด้วยการใช้ช่วงล่างแบบ telescopic แทนช่วงล่างแบบไฟฟ้าที่เราเห็นกันใน BMW รุ่นใหม่ๆ หลาย ๆ รุ่นนะครับ โดยมีคานรับน้ำหนักกลางที่สามารถปรับตั้งค่าความหนืดและยืดยุบของตัวสปริงได้ครับ แกนโช้คหน้าเนี่ยขนาดใหญ่ถึง 49 มิลลิเมตร ระยะยุบโช้คหน้าครับอยู่ที่ 120 มิลลิเมตร และโช้คหลังจะมีระยะยุบอยู่ที่ 90 มิลลิเมตร ระบบเบรกของ R18 First Edition ครับ ให้ดิสเบรกคู่หน้าและดิสเบรกเดี่ยวที่ล้อหลัง คาลิเปอร์เบรกแบบตายตัว4ลูกสูบครับ วงล้อเป็นวงล้อซี่ลวด และแน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS และ Dynamic Brake Control ด้วย นอกจาก ABS และ Dynamic Brake Control นะครับ รถคันนี้ถึงจะดูเก่าดูเก่าดูคลาสสิก ก็ยังให้ระบบความปลอดภัยมามากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมตัวแบบอัตโนมัติ ระบบป้องกันการลื่นไถลของล้อหลัง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเกียร์ถอยหลัง ระบบสัญญาณการขโมย ระบบป้องกันรถกระชาก และสตาร์ทด้วยกุญแจแบบ Keyless Ride ครับ โหมดการขับขี่นะครับ ก็มาพร้อมกับชื่อเท่ๆ 3 โหมดด้วยกันครับ คือ Rain Roll และ Lock ครับ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนครับค่าต่างๆ ของระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ต่างกันออกไปในแต่ละโหมด BMW R18 First Edition ครับ จะมาเฉพาะในสีดำ Black Storm Metallic ตัดกับลายเส้นสีขาวบนตัวถัง ชิ้นส่วนโครเมียมมากมายเลยครับ ที่ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นและดูเท่มาก ๆ ครับ มีการสลักป้าย BMW บนเบาะนั่ง ป้ายสลักโครเมียม First Edition ข้างตัวถัง บอกได้เลยครับว่าถ้าคุณคร่อมอยู่บน BMW R18 First Edition คันนี้แล้ว ไม่มีใครมองคุณเนี่ย ถือว่าผิดปกติแล้วละครับ เพราะว่ามันสวยเท่มากเลยทีเดียว ราคาจำหน่ายของ BMW R18 หรือว่า R18 คันนี้ครับ อยู่ที่ 1,150,000 บาทครับ ซื้อ First Edition จะได้เพจโลโก้แบบใน BMW R5 ด้วยนะครับ วันนี้ที่ตัวแทนจำหน่าย BMW Motorrad ทุกสาขาทั่วประเทศไทย คุณอยู่ที่ Auto Station สวัสดีครับ